ด่วนข่าวดีนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั้นในส่วนของเงินเพิ่ม 500 บาท 3 เดือนนะคะสำหรับเดือนตุลาที่ยังไม่ได้เข้าเมื่อวันที่ 1 ตุลาที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะคะวันที่ 8 ตุลาเงินเข้าแล้วนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเช็คแล้วนะคะ แล้วก็เงินเข้าแล้วบางท่านนะคะ ไปรูดซื้อของกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะคะ หรือยังไม่แน่ใจสามารถโทรไปเช็คได้ที่เบอร์ 021092345 แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ แต่ต้องขอบอกเลยว่าตอนนี้สายไม่ว่างโทรไม่ติดสักทีนะคะทำอย่างไรนะคะ ไปร้านธงฟ้าใกล้บ้านนะคะ สามารถให้ร้านค้าเนี่ยเช็คยอดของเราได้เลยนะคะ ว่ามีหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็สามารถใช้รูดซื้อสินค้ากันได้แล้วนะคะ ในส่วนนี้ต้องขอบอกก่อนว่าไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ให้ทุกคนนะคะรูดใช้ซื้อของกินของใช้แบบนี้ได้นะคะ 500 บาทนะสำหรับเดือนตุลาคมวันนี้วันที่ 8 เข้าแล้วนะคะ ใครเข้าแล้วหรือใครยังไม่เข้านะคะ มาคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆอีกหลายคนนะคะ จะได้รู้ว่าคนที่ไม่ได้นี่คือติดขัดยังไง แล้วคนที่ได้เนี่ยไปเช็คมายังไง แล้วก็ซื้อของไปแล้วหรือเปล่านะคะ มาแชร์กันนะคะ ซื้ออะไรมาบ้างเนาะในส่วนตัวพี่เกดเองนะคะ ไม่มีบัตรคนจนนะคะ มีแต่ของคุณแม่นะคะ เช็คแล้วนะคะ ยอดเข้าแล้ว 500 บาทนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปซื้อของกินของใช้เหมือนกันนะคะ มาแชร์กันไว้หน่อยนะคะ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตาม สวัสดีค่ะ